เมลอนเมลอนเมลอนเลย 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 เมลอน เริ่มรับไม่ได้แล้ว เชิญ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  เชิญลูกเชิญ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 
คนแรกๆอ่ะ 2-3 คนแรกอ่ะเมพอจะเมลอนได้
ได้
ไอตัวหลังนี่ตั้งแต่ยังมันล่อนอ่ะ เยอะมาชักตุ้ยนุ้ยมาชัก
ใช่ ผมพันนี่เติมเยอะอยู่ไม่ค่อยรู้เรื่องร่องรอย
แต่คลิปนั้นเป็นคลิปที่มีคนพูดถึงมาก
ใช่ครับ
เขาชอบแล้ว
อารมณ์ดีด้วยอารมณ์ดี
เห็นแบบอยากโชว์เดี่ยวๆนิดนึงเมลอนเมลอนเมลอนเลย เมลอนเมลอนเมลอนเลย เมลอนเมลอนเมลอนเลยสู้เขาสู้เขาสู้เขาเมลอนเมลอนเมลอนเลย เมลอนเมลอนเมลอนเลย เมลอนเมลอนเมลอนเลย
จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน ลูกเมลอนตะคอแห้งเลยขอน้ำหน่อย
เขาดื่มน้ำธรรมดาก็ไม่ได้เขาต้องดื่มน้ำของ
เวิร์คพอยต์
เวิร์คพอยต์ ปรบมือครับระวังดื่มน้ำปรบมือด้วยนะครับผม ใจเย็น เอาละไม่ต้องกิน
พอละ กล้องพอ
ข้าวกินอะไรกันแล้ว
อ๋อให้พี่ใหญ่เต้นเมลอนด้วย เมลอนนี้เมลอนเมลอนเลย เมลอนเมลอนเมลอนเลย เมลอนนี่เมลอนเมลอนเลย เมลอนเมลอนเมลอนเลย แหม เอวคนยุค 90 นี่ไม่ธรรมดา
อย่าย้อนไปไกลนอกจากพี่ใจหายแล้วพอผลก็ใจหายไปด้วย <laughs> ยุค 90 เนี่ยนะ
ไม่ใช่ผลเดี๋ยวพ่อตายด้วย
วันนี้พ่อต่ายสบายขึ้นนะ
สบายขึ้นครับ
เล่นในห้องแอร์ไม่ต้องเมื่อยแขนด้วย
ใช่ใช่ใช่ ไม่ต้องเป็นเครื่องจักรแล้ว อ่ะร้องเพลงกันดีกว่า
ครับผม
ครับเดี๋ยวอีกหนึ่งยิงยาวไปเลย